สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 29 กรกฎาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 26 นะครับผม สำหรับวันที่ 26 แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ 9 วิ่งรูด 4 กับ 1 สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 975 048 97 เป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 50 เป็นล่างชุด 4 ตัว แล้วก็ 048 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม สำหรับ 9779 เข้านะครับผมในชุดกันนะครับผม แล้วก็ 48 ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 29 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับผมจะมี 9 1 8 0 5 2 แอดมินจะให้อยู่ที่ 9 วิ่งรูด 5 และก็ 8 สำหรับ 9 นะครับผม 91 93 94 และก็ 96 สำหรับ 5 นะครับผมมี 51 52 53 และก็54สำหรับ8นะครับผม81 82 83และก็85สำหรับตัวกันนะครับผม มี95 56และก็86สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี99 55และก็88สำหรับ3ตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับเป็นชุดวินนะครับผม012 694 854 698มี651 958แอดมินจะเน้นให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ 29 กรกฎาคม 2567 นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 9 นะครับผมวิ่งรูด 5 กับ 8 สำหรับตัวเด่นตัวเน้นตัวเจาะนะครับมี 93 94 96 นะครับผม สำหรับ 5 นะครับผม 51 52 และก็ 53 สำหรับ 8 นะครับผมมี 82 83 85 ชุดกันชอบก็ค่อยตามนะครับผมมี 95 56 แล้วก็ 86 สำหรับสายเบิ้ลนะครับผม 5588 3 ตัวนะครับผม 012 เป็นชุดวินนะครับผม 694 698 651 นะครับผมแล้วก็ 958 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ